สวัสดีค่ะ Hi วันนี้นะคะเรามีบทเรียนนะคะที่เราจัดทำขึ้นนะคะเกี่ยวกับเอ่อโปรโตแกรมนะคะ วันนี้มาให้เพื่อนๆได้เรียนกันนะคะ โดยเรื่องที่เราจัดทำขึ้นนะคะหนึ่งบทเรียนนั่นก็คือการหามาตราส่วนจากภาพถ่ายนะคะ โดยในเนื้อหานะคะ ก็ไม่ได้มีแค่การหามาตราส่วนอย่างเดียวค่ะ เราจะไปหาการคลาดเคลื่อนความเอ่อการหามาตราส่วนต่างๆนะคะ ในการใช้ทำแผนที่นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
มาตราส่วนนะคะ คืออัตราส่วนระหว่างระยะทางบนภาพถ่ายทางอากาศกับระยะทางจริงบนพื้นโลก เช่น ถ้ามาตราส่วนเท่ากับ หนึ่งต่อห้าหมื่น หมายความว่า หนึ่ง หน่วยบนภาพถ่ายเท่ากับ ห้าหมื่น หน่วยในความเป็นจริงค่ะ โดยสูตรคำนวณมาตราส่วนนะคะ จะเท่ากับมาตราส่วนเท่ากับ F ส่วน H ค่ะ มาตราส่วนภาพถ่ายทางอากาศนะคะ จะมี map แล้วก็ image นะคะ โดย map นะคะ เป็นการฉายภาพแบบตั้งฉากนะคะ ขนาดเท่ากันไม่มีการเคลื่อนที่แบบผ่อนปรนค่ะ ส่วน image นะคะ เป็นการฉายภาพ perspective นะคะ ขนาดไม่เท่ากันนะคะ การบรรเทาการเคลื่อนย้ายนะคะ มาตราส่วนของภาพถ่ายดิ่งเหนือพื้นราบนะคะ หมายถึงอัตราส่วนระหว่างระยะทางบนภาพถ่ายทางอากาศกับระยะทางจริงบนพื้นดินนะคะ โดยจะมีเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ โดยเราจะเขียนสมการได้ว่าเท่ากับ S เท่ากับ เอ บี เล็ก หารด้วย เอ บี ใหญ่ค่ะ มาตราส่วนของภาพถ่ายดิ่งจากแผนที่นะคะ โดยเราจะทำภาพถ่ายทางอากาศแนวดิ่งสามภาพที่มีมาตราส่วนต่างกันมาเปรียบเทียบนะคะ โดยสูตรการคำนวณมาตราส่วนนะคะ คือขนาดของภาพถ่ายหารด้วยขนาดของแผนที่ เท่ากับแผนที่ระยะทางหารด้วยระยะทางจากภาพถ่ายค่ะ ความคลาดเคลื่อนเนื่องจากความสูงของภูมิประเทศนะคะ โดยความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจากความสูงของภูมิประเทศจะเพิ่มขึ้นตามความเพิ่มของระยะรัศมีไปยังจุดภาพค่ะ เพิ่มความสูงของวัตถุที่สูงขึ้นเหนือพื้นหลักฐาน การเคลื่อนของตำแหน่งเนื่องจากความสูงภูมิประเทศจะลดลงพร้อมกับการเพิ่มความสูงของการบินเหนือพื้นหลักฐาน โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนสมการความสูงของวัตถุในแนวดิ่งนะคะ โดยเราจะเขียนสมการได้ว่า d เท่ากับ อาร์ เอช หารด้วย h ใหญ่นะคะ โดยเราจะแปลงเป็น h เล็กเท่ากับ d h ใหญ่นะคะ หารด้วย r ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูโจทย์การคำนวณหาความสูงของวัตถุในภาพถ่ายเดี่ยวกันนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ค่าจากโจทย์นะคะ จากภาพถ่ายนะคะ ถ้าความสูงณจุดเปิดภาพเท่ากับ ห้าร้อย เมตร เหนือภาพถ่ายและคำนวณได้ว่าความเคลื่อนของตำแหน่งเนื่องจากความสูงของภูมิประเทศเท่ากับ สี่ มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างยอดอาคารจุดมุมสำคัญเท่ากับ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร จงคำนวณหาความสูงของอาคารนี้ค่ะ โดยเราจะแทนสูตรนะคะ d เท่ากับ R คูณ h ส่วนด้วย h ใหญ่นะคะ โดยเราจะแปลงสมการนี้นะคะ ให้เป็นการหาจำเอ่อการหาความสูงของอาคารนี้ค่ะ โดยเราจะแปลงเป็น h นะคะ เท่ากับนะคะ เนื่องจากเป็นการหาความสูงนะคะ เราก็เลยจะแปลงสมการนี้นะคะ ให้เป็นการหาค่า h ค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจาก d เท่ากับ r ส่วน h นะคะ เป็น h เท่ากับ d h ใหญ่หารด้วย r เล็กค่ะ จากนั้นนะคะทำการแทนค่าลงในสมการนะคะ ก็จะได้นะคะว่าเท่ากับ d นะคะ d นะคะ เนื่องจากเป็นความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งความสูงของภูมิประเทศนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ก็คือจะเท่ากับ สี่มิลลิเมตรนะคะ โดยเราก็จะมาแทนค่า d ใส่ในสมการนะคะ จากนั้นนะคะ h ใหญ่นะคะ คือความสูงของการบินเหนือพื้นหลักฐานนะคะ โดยนะคะก็คือความสูงณจุดเปิดภาพนะคะ ตัวนี้ เท่ากับ ห้าร้อย ค่ะ เราก็จะแทนลงในสมการนะคะ เป็น ห้าร้อย หารด้วยนะคะ r โดย r นะคะ คือระยะทางเป็นรัศมีบนภาพถ่ายนะคะ โดยเราก็จะแทนลงในสมการนะคะ นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นนะคะ ก็เอา หลังจากนั้นนะคะ ก็นำสี่นะคะ หารคูณด้วย ห้าร้อย นะคะ ก็จะเท่ากับ สองพัน นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการแทนลงไปเลยนะคะ ในโจทย์ หารด้วย เจ็ดสิบห้า นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะได้ผลนะคะ เท่ากับ เอ่อ ยี่สิบหก นะคะ จุด หกเจ็ด นะคะ โดยอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ โดยเราจะเขียนคำตอบเต็มๆได้นะคะ ว่า เอ่อ ความสูงของอาคารนี้ เท่ากับคำตอบก็คือนะคะ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ค่ะ